ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า เสียงคร่ำครวญของเปรตนรก ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ป่าใหญ่ และมีแม่น้ำไหลผ่านหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้เงียบสงบ ชาวบ้านต่างขยันขันแข็ง ทำไร่ไถนา พึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิต ทุกเช้าเสียงนกกาก็ขับขานต้อนรับแสงแดดอุ่นๆ แต่ท่ามกลางความเงียบสงบนั้น กลับมีบ้านหลังหนึ่งที่ซอมซ่อผุพัง แตกต่างจากหลังอื่นๆจนสังเกตได้ง่าย บ้านหลังนั้นเป็นที่อยู่ของชายหนุ่มชื่ออิน อินเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของพ่อแม่ที่แก่ชรา ซึ่งแต่เดิมเคยมีความหวังหนักหนาว่า วันหนึ่งอินจะเติบโตเป็นหลักให้พวกเขาได้พึ่งพา ทว่าโชคชะตากลับไม่เป็นเช่นนั้น ตั้งแต่ยังเยาว์ อินก็แสดงนิสัยดื้อรั้น ไม่เคารพผู้ใหญ่ เมื่อโตขึ้นก็หลงไหลในอบายมุข ทั้งดื่มเหล้าเล่นการพนัน และเกียจคร้านไม่ยอมทำงาน พ่อแม่พยายามสั่งสอนด้วยคำพูด ด้วยทั้งน้ำตา หรือแม้แต่ด้วยความเงียบ แต่กลับไม่มีสิ่งใดสามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจที่แข็งกระด้างของอินได้ ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่สายลมพัดโชยเอากลิ่นดิน หอมตลบอบอวนหลังฝนตก อินกลับเดินโซซัดโซเซมาจากงานเลี้ยงที่ตลาด เมาไม้จนแทบยืนไม่อยู่ พ่อผู้เฒ่าเห็นดังนั้น จึงรีบออกไปตักเตือนด้วยความเป็นห่วง ลูกเอ๋ย เลิกเสียทีเถิด อนาคตเจ้าจะมืดมน พ่อแม่แก่แล้ว พึ่งพาอะไรไม่ได้อีกนาน แทนที่เขาจะรับฟัง อินกลับตะโกนลั่นด่าอย่างหยาบคาย ไม่เพียงแค่นั้น เขายังผลักอกผู้เป็นพ่อล้มลงไปกับพื้น ก่อนที่จะเตะเข้าที่ท้องน้อยของแม่ ที่เข้าไปห้ามลูก จนหญิงชราทรุดตัวลงด้วยความเจ็บปวด ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ต่างก็ได้แต่มองด้วยความเวทนา ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม นับแต่นั้นมาอินยิ่งถลำลึก วันๆเอาแต่ดื่มเหล้า กินข้าวบ้านพ่อแม่ และหากวันใดไม่มีเงินซื้อเหล้า ก็จะขโมยของใช้ไปขาย ดวงตาที่เคยสดใสของชายหนุ่ม กลายเป็นขุ่นมัว ใจที่เคยอบอุ่นกลายเป็นแข็งกระด้างประหนึ่งก้อนหิน จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น อินเมาไม้จนมีเรื่องชกต่อยกับนักเลงต่างหมู่บ้าน อินถูกแทงเข้าที่ชายโครง เลือดไหลนองพื้น ก่อนจะสิ้นใจอย่างอนาถอยู่กลางถนน เย็นวันนั้น ไม่มีแม้แต่ผู้คนที่จะเข้าไป นำร่างของเขากลับบ้าน พ่อแม่ชรา ต้องไปตามหาศพลูกด้วยน้ำตานองหน้า งานศพของอิน จัดด้วยความเงียบเหงา ไม่มีผู้คนมาร่วมงานมากนัก พ่อแม่ที่อ่อนแรงอยู่แล้ว ต้องฝืนใจทำพิธีส่งลูกชายสู่สุคติ แม้หัวใจจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม คืนแรกหลังงานศพเสร็จ กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่สายลมหนาวเย็นพัดหวิว ใต้งมไม้ไหวเอน บนเรือนที่ไร้แสงไฟ พ่อแม่ต่างสะดุ้งตื่นด้วยเสียงคร่ำครวญเบาๆ ดังแว่วๆมาจากนอกบ้าน พ่อจ๋า แม่จ๋า ลูกหิวเหลือเกิน เมื่อมองออกไป พวกเขาพบเงาร่างสูงโย่ง ผอมแห้งจนเห็นแต่กระดูก ผิวหนังดำไหม้แตกแห้ง ร่างสูงเกือบเท่าต้นตาล มือใหญ่เท่าใบลาน แต่ปากเล็กจูเท่ารูเข็ม ร่างนั้นพยายามส่งเสียงเรียก ร้องไห้ด้วยความทุกข์ทรมาน พ่อแม่รีบเข้าไปกอดกันด้วยความหวาดกลัวและเวทนา พระเถระในหมู่บ้าน ได้ถูกนิมนต์มาทำพิธีสวดในวันรุ่งขึ้น ท่านนั่งสงบนิ่ง ฟังพ่อแม่เล่าเรื่องด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ก่อนจะกล่าวเสียงหนักแน่นว่า เปรตตนนี้คืออิน ลูกของท่านนั่นเอง กรรมหนักที่ทำไว้กับพ่อแม่ ดื่มเหล้าเมายา ไม่รู้จักทำดี ชาตินี้เขาได้รับผลกรรมกลายเป็นเปรต มีร่างกายสูงเท่าต้นตาล ปากเล็กเท่ารูเข็ม หิวโหยแต่กินอะไรไม่ได้ ทุกข์ทรมานกว่าใจมนุษย์ที่จิตจะจินตนาการได้ พ่อแม่ต่างร่ำไห้แทบใจขาด แม้ว่าลูกจะก่อกรรม แต่ความรักที่มีอยู่เต็มเปี่ยมหัวใจไม่เคยลดลงแม้แต่น้อย พระเถระจึงแนะนำว่า หากจะช่วยเขา ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศล ถวายสังฆทาน ถือศีลเจริญภาวนา แล้วตั้งจิตอุทิศไปให้ อย่าขาดเลยแม้แต่วันเดียว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พ่อแม่ชราจึงตื่นแต่เช้ามืด ตระเตรียมอาหารอย่างสุดกำลัง แม้จะยากจน แต่ก็ไม่ยอมละเลยในการตักบาตรทำสังฆทานทุกสัปดาห์ รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด และในทุกครั้งที่ทำบุญ พวกเขาจะพนมมือ อธิษฐานด้วยจิตน้ำตาไหลพราก ขอให้บุญนี้ส่งไปถึงอินด้วยเถิด ขอให้ลูกพ้นจากทุกข์ อย่าได้ทุกข์ทรมานอีกเลย หลายเดือนผ่านไป คืนหนึ่ง เมื่อมีเสียงระฆังดังแว่วมาจากวัด ใต้แสงจันทร์สลัวสลัวร่างของอินก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ร่างผอมดำอย่างเคย เขากลับดูเปล่งปลั่งสว่างไสว มีรอยยิ้มอ่อนโยนประดับใบหน้า เขาคุกเข่าลงต่อหน้าพ่อแม่ ก้มกราบด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง พ่อจ๋าแม่จ๋า ลูกได้รับบุญที่พ่อแม่ส่งมาให้แล้ว ลูกพ้นจากความทุกข์ทรมานแล้วกำลังจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ขอลูกได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ในชาตินี้ด้วยเถิด เสียงของอินเบาๆแต่เปี่ยมด้วยความจริงใจ บรรยากาศโดยรอบอบอวลไปด้วยความเงียบสงบ น้ำตาของพ่อแม่ไหลรินด้วยความสุขอย่างที่สุด เช้าวันต่อมา ทั้งสองได้ไปทำบุญใหญ่ที่วัดอีกครั้ง นิมนต์พระทั้งวัดมาทำพิธีอุทิศบุญกุศลให้เพื่ออิน และตั้งจิตขอให้ลูกได้ไปเกิดในครอบครัวที่มีโอกาส และทำความดี และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ